Good morning นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีช่องพ่อดำแม่เพลิด Family นี่
โป๊โป๊หน่อย
วันนี้เราก็กำลังจะออกไปวิ่งนะคะ ตีสี่พอดีเลย นี่ เราจะไปวิ่งที่วัด ที่ตัวเมืองระยองที่ทับมาใช่ไหม
อือฮึ
ที่วัดงานวิ่งฟรีนะคะวันนี้ เขียว
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เขียวอำลำ
ใส่เขียวไปก่อน แต่เขาให้ใส่ ธีมเสื้องาน ชอบใส่สีเขียวเดี๋ยวไปถอดที่งาน
เดี๋ยวไปใส่เสื้อเขาวิ่ง
อือฮึ
โอเค
เจ็ดโล
วิ่งกี่โมง
สู้ๆอะไรนะ
วิ่งกี่โมง
หกโมง
หกโมง โอ้เหลือเวลาสองชั่วโมง
ขับรถก็กิน ชั่วโมงนึงแล้วครับ
เกือบชั่วโมง
ประมาณนั้น
ตีสี่นะคะวันนี้
สู้ๆ
โอเค
เขาให้รางวัลแค่ที่หนึ่งอย่างเดียวนะ
เหรอ
จะได้หรือเปล่า
ถ้วยเธออ่ะ ได้รุ่นไหม
ไม่แน่ใจไม่ได้ถาม
โอเค ไป
เจอกันหน้างานครับ อ้าว
อ่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางแล้วนะคะ
มีแสงด้วยเหรอ ประมาณสี่สิบกิโลครับ
ตีสี่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ที่สี่สิบห้านาที
ตีสี่สิบห้านาทีเจอกันที่ระยองนะคะ นี่ ไป
สู้ๆ
ลุย
เจ็ดกิโล เที่ยวด้วย โอเค
วอร์มจากฟิตเนสเซเลบริตี้สปอร์ตเซ็นเตอร์ในหมู่บ้านเพลินใจสองนะคะ ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ พนักงานบริษัทนะคะ contact บริษัทที่บ้านเพอา ที่แถวมาบตาพุดบ้านเพมาแล้ว ไปมาตรงๆด้านหน้าเลยนะคะ ระวังเพื่อนนะ
นะฮะก็เดี๋ยวสักครู่หนึงครับแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งครับเราทำเวลาได้ดีอยู่นะครับจะได้ชิวๆนะฮะขาแรงครับหลายคนนะบอกแล้วว่าคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะฮะนะในแต่ละรุ่นขาแรงเตรียมตัวนะครับนะขาแรงก็อยู่โซนด้านหน้าเดี๋ยวระหว่างวิ่งนะครับนะทางเจ้าที่แจ้งนะครับนะโบขีดสิบนะฮะยกมือเจ็ดเค
การทับมาเดินวิ่ง รักสุขภาพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เจ็ดเค ใครยัง สาม สอง หนึ่ง พร้อมไหมครับพร้อมครับ ห้าเค ขอพลังเสียง ห้าเค หน่อย เย้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
มาแล้วนะคะทุกคน นี่ กิโล เจ็ดเค ที่หนึ่ง นี่ ที่หนึ่งมาแล้ว ที่สอง ที่สาม ที่สี่ นี่นี่มาแล้วมาแล้ว มีสี่คนแล้ว ยังไม่มีใครตามนะคะ
อ่านักวิ่งมาแล้วรับรางวัลบนเวทีครับสักครู่หนึงเนาะเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมนะครับ
นี่พ่อมาแล้วนะคะ พ่อคนที่ห้า
บูธอาหารครับบูธสินค้าชุมชนครับอุดหนุนกันได้เลยนะครับเอาวันนี้ครับชันโรงต้นไม้
มาแล้วคนที่ห้า <laughs> คนที่ห้าสู้ๆ
มารับนักวิ่งด้วยนะครับเข้ามาเลย
ไปแล้วคนที่ห้า
โอ้โหไวมาก
ยี่สิบสี่นาที ยังไม่มีใครตามคนที่ห้านะจ๊ะพ่อเรา เข้าเส้นแล้วนะคะ ตาก นี่ คนที่ห้า ยี่สิบสี่นาที หกโลหก มีคนที่หกกำลังมานะคะ คนที่หกอยู่ตรงนี้ นี่ เดี๋ยว <laughs> มีคนที่หกนะคะ งานวิ่งฟรี โอ้เย่ มาแล้วคน ที่เจ็ดคนที่แปดนี่มาแล้ว ยี่สิบหกนาที ทยอยกันเข้าเส้นแล้ว
อ๋อถ่ายเลย เพื่อนรุ่นเดียวกัน
ไหนชูชูป้ายหน่อย
งานที่สองได้ที่หนึ่ง
นี่ ได้ที่หนึ่งของรุ่นใช่ไหม ได้ถ้วยไหม ได้ถ้วยที่หนึ่ง
ได้ได้ได้เงินไงเขาให้แค่หนึ่งคน
อ๋อ แต่ได้
ได้เงินหรือได้ถ้วยไม่รู้แต่รู้ว่าได้เงินอ่ะหนึ่งพัน
มาแล้วครับมาแล้วครับภาพเก็บภาพสวยๆวันนี้สามารถ
เหรอ อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวพี่ไปถ่ายรูปเพื่อนหน่อย
นะดาวน์โหลดภาพได้นะครับที่เพจของ
ดีใจงานที่สอง ขอบคุณขาแรงไม่มา
ทับมารันสองพันยี่สิบห้า นะครับนะก็ภายใน สาม วันนะครับเราจะพยายามอัปโหลดให้เร็ว
ดีดีอยู่นะเวลาดีอยู่
น้ำดื่มนะครับอยู่ตรงระหว่างเต็นท์สองเต็นท์นะครับ
หก หกจุดหกพอดีเลย
นะตรงป้ายนะฮะ
ที่เหมือนที่ผู้จัดเขาบอกเลย
อ่าตรงป้ายนะครับนะระหว่างกลาง
ยี่สิบสี่จุด
ยี่สี่นาที
เต็นท์สองเต็นท์เลยนะครับ
สองสี่ เพจ
สามสี่สอง
โอ้เพจสามจุดสี่สอง
ไปรับน้ำดื่มก่อนได้นะครับและอย่าลืมนะครับนะร้านค้า
เพจดีสุดละมั้งเนี่ย
ดีอยู่
สินค้าชุมชนนะครับก็ฝากนะครับนะได้ช่วยนะครับมาอุดหนุนกันนะครับไปครับ
ไม่ ดีสุดของของของหลายเดือน
โอเค
แนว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 โอเคเอาอยู่น้ำกินอยู่ไหนไม่รู้พี่อ่ะ
ทำเวลานะครับก็วันนี้นะ มาเลยนะครับมา
ไม่ได้กินน้ำเลย
หาอะไรกินกันแล้วนะ
เย้ มาทันทีนายก็ค่อยๆคัดดูเลยนะครับนะ สำหรับที่หนึ่งนะครับในแต่ละรุ่นนะฮะ
นักวิ่งทยอยเข้าเส้นอยู่นะคะ นี่ แล้วก็เริ่มเริ่มเข้ามาแล้ว อันนี้คือนักวิ่งที่ได้ที่หนึ่งของทุกรุ่นนะคะ เขาจะให้แค่ที่หนึ่งของทุกรุ่น
ก็เดี๋ยวจะเป็น
ได้หนึ่งพันบาทนี่พ่อ
ท่านดรสาธิตสักรุ่นหนึ่งนะครับผมนะท่านนายกสักรุ่นหนึ่ง
พ่อได้ที่หนึ่งรุ่นอายุสี่สิบ
ท่านปลัดเรวิยาสักรุ่นหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราต่อไปครับจะเป็นกลุ่มที่หกนะครับ เจ็ด เค ครับรุ่นอายุ สี่สิบถึงสี่สิบเก้า ปีมาเลยครับ ได้แก่ คุณกำพลปากดีหกสี่หกห้า นะฮะโอ้โห สี่สิบพี่ เจอ ตาสิป๋าป๋าบอกว่าป๋าอายุห้าสิบพอนะไม่ต้องไปบอกก็หกสิบนะ อายุหกสิบปีขึ้นไปนะครับคุณอัศวิน นามสกุลชักชวนวงครับแปดเก้าเก้าแปด โอ้โห นะ
พร้อมนะครับกล้องผมก่อนนะยิ้มแย้มนะครับหนึ่งสองสามยิ้มยิ้มยิ้มกล้องอื่นครับ
กับทับมารัน สองพันยี่สิบห้า นะฮะ
ได้แล้วหนึ่งพันดูยัง ดูดิ ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวในหลวงไม่ใส่แว่นนะเว้ย ไม่ใส่แว่นนะ
ได้เงินครบถ้วนได้แล้ว
เดี๋ยวดูในหลวงใส่แว่นเปล่า ในหลวงใส่แว่นเปล่าด้วย
แม่ถ่ายรูปไหม
กลับแล้วนะคะ กลับแล้ว บ๊ายบาย